ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อยากทราบ รูปแบบเกมวันนี้ครับของลูกทีมครับ
ก็โดยรวมต้องขอชมเชยลูกทีมว่าวันนี้เราปรับตัวได้ปรับจังหวะกันได้ โดยรวมแล้วขอชื่นชมถึงแม้ผลจะออกมาแพ้ สองหนึ่ง แต่ประเมินโดยทีมแล้วก็คือดีกว่าเมื่อวานนี้ ซึ่งวันนี้เป็นรูปเป็นร่างที่เห็นภาพชัดขึ้นครับ
ครับอาจารย์ได้มองเห็นอะไรหรือเปล่าครับในการในเกมสองเกมที่ผ่านมาสำหรับลูกทีม ที่ทั้งข้อดีและก็ที่จะข้อที่ต้องนำไปปรับปรุง
ก็ต้องยอมรับว่าเยาวชนคือยังเติร์กชุดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเพราะว่าเกมแรกเนี่ยต้อง ขอขอชมความตั้งใจคือเล่นด้วยความมุ่งมั่น แต่สิ่งที่เขาลืมและก็มองข้ามไปก็คือรูปแบบและวิธีการ ซึ่งตรงนี้ต้องกลับไปจูนสมาธิกันยกใหญ่เลยครับอันนั้นคือเรื่องใหญ่ ทีนี้หลังจากเกมเมื่อวานก็มีโอกาสได้ประเมินวิเคราะห์ให้เขาฟัง แล้วก็เกมวันนี้ก็เห็นภาพว่ามีความแตกต่างที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่า ความเข้าใจและวิธีการกับสมาธิของเขาเนี่ยน่าจะปรับได้ตามลำดับ
ครับอาจารย์หลังจากการแข่งรายการอเมเจอร์นะครับ ถือว่า ทางเชียงใหม่คันทรี่ได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับตอนนี้
ต้องต้องบอกว่า อย่างน้อยก็คือเสริมความแข็งแกร่งชั่วโมงบินเขาก็สูงขึ้น เพราะว่าเกณฑ์ของเด็กเชียงใหม่คันทรี่ชุดนี้อายุเฉลี่ยนะตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในระยะเวลา ปีสองปีนี้เด็กชุดนี้น่าจะมีผลงานสร้างชื่อให้กับสโมสร แต่ ขออย่างเดียวก็คือขอให้เขา ต่อเนื่องกับการฝึกซ้อมนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กชุดนี้พัฒนาได้ครับ
ครับอาจารย์ฝากถึงแฟนคลับของเชียงใหม่คันทรี่หน่อยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนคลับของเชียงใหม่คันทรี่ครับที่ติดตามพวกเราติดตามยังเติร์กชุดนี้ถึงแม้จะผลงานยังจับต้องไม่ได้ ผมเชื่อว่าในอนาคตก็ยังผู้ปกครองของเด็กๆลูกทีมในขณะนี้ยัง support ทีมดูแลเขาอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าเด็กชุดนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับความเป็นนักบอลอาชีพได้ในอนาคตก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับเชียงใหม่คันทรี่ขอให้สนับสนุนเด็กๆพวกนี้อย่างต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ